ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับทำการ รายงานผลการตรวจสอบความถูกต้องนะครับของการจ่ายเงินเดือนพนักงานของบริษัทคิวโกนะครับประจำเดือนเมษายน 2558 นะครับ เรามาดูในภาพรวมกันก่อนนะครับ ภาพรวมของเดือน เมษายนนะครับจำนวนพนักงานเนี่ยมีทั้งสิ้น 53 ท่านนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเดือนมีนาคมก็จะเท่ากันนะครับแต่จะมีความแตกต่างนะครับลดลงเพิ่มนะครับแต่ละแผนกนะครับเรามาดูในส่วนแรกนะครับในส่วนของทาง QDM นะครับก็จะมีแผนกบัญชีนะครับมีพนักงาน 7 ท่านมี HR 2 ท่านนะครับมี IT 7 ท่านนะครับมี Marketing 7 ท่านนะครับแล้วก็ QDM นะครับ12 ท่านรวมฝั่งนี้มีทั้งหมด 35 ท่านนะครับ Telesales นะครับมีทั้งสิ้น 14 ท่านนะครับ WeCare มี 4 ท่านนะครับยอดจ่ายนะครับเงินเดือนนะครับประจำเดือนเมษายนนะครับอยู่ที่ 1,079,915 บาท 25 สตางค์นะครับเปรียบเทียบกับเดือนมีนาคมอยู่ที่ 1,055,039 บาท 73 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้นมา 24,875 บาท 52 สตางค์นะครับทีนี้เรามาดู เมื่อเราดูภาพรวมแล้วทีนี้เรามาดูการตรวจสอบนะครับแต่ละหัวข้อนะครับหัวข้อแรกนะครับเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับของการจ่ายเงินเดือนนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับ เงินเดือนเนี่ยเราจะเอาเงินเดือนในฝั่งบวกนะครับก็คือช่องของสีเหลืองทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของเงินเดือนนะครับค่าล่วงเวลาค่าเบี้ยขยันสวัสดิการประจำสวัสดิการไม่ประจำนะครับช่องเงินได้อื่นๆนะครับหักด้วยช่องหักมาสายหักลางานหักขาดงานนะครับหักภาษีนะครับหักเงินออมหักเงินประกันสังคมหักเงินกู้ นะครับแล้วก็หักอื่นๆนะครับในช่องสีเขียวแล้วก็หักในช่องสีเทานะครับในช่องสุทธินะครับเข้าสูตรกันนะครับนี่คือเห็นว่านี่คือสูตรทั้งสิ้นนะครับ เข้าสูตรกันนะครับผลต่างนะครับผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเท่ากับศูนย์ทั้งหมดนะครับหากเท่ากับศูนย์แล้วก็แสดงว่าการจ่ายเงินเดือนนะครับในภาพรวมกรอบรวมเนี่ย ถูกต้องนะครับไม่มีส่วนไหนเกินหรือขาดนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของการ หักเงินกู้ยืมบริษัทนะครับเนื่องจากว่าบริษัทคิวโกเราเนี่ยมีนโยบายในการให้กับพนักงานนะครับสามารถกู้ยืมเงินบริษัทได้นะครับตามเงื่อนไขต่างๆนะครับ ในการตรวจสอบด้านนี้เราก็ใช้เอกสารประกอบการตรวจสอบคือระเบียบ การคืนเงินยืมกองทุนนะครับประจำปี 2558 นะครับทีนี้เรามาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างในรายละเอียดนะครับ ในเดือนนี้นะครับเรามีการหักคืนเงินกู้ยืมนะครับจากเงินเดือนของพนักงานนะครับคืนบริษัทอยู่ที่ 26,603 บาทนะครับ 26,603 บาทนี้เรามาดู ระเบียบการคืนเงินบ้างนะครับ ตรงกันนะครับ 26,603 บาทนะครับ และก็ในปัจจุบันนะครับมีหลังจากหักเงินคืนงวดนี้แล้วนะครับ ก็จะมีหนี้คงเหลือนะครับ จากพนักงาน 9 ท่านนะครับ เป็นเงิน 157,284 บาทนะครับ นี่คือ ในส่วนของการหักคืนเงินกู้ยืมบริษัทนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะมาดูเรื่องของรายรับนะครับ นอกจากอัตราเงินเดือนที่จ่ายแล้วนะครับ เราก็จะมีรายรับตัวอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าล่วงเวลานะครับ ค่าเบี้ยขยันนะครับ และก็สวัสดิการประจำและไม่ประจำรวมถึงช่องเงินได้อื่นๆนะครับ ในหัวข้อนี้เราจะพูดเพียง 3 หัวข้อด้วยกัน ก็คือค่าล่วงเวลา ค่าเบี้ยขยัน และก็ช่องเงินได้อื่นๆนะครับ เอกสารที่ใช้ประกอบการตรวจก็คือเอกสารชี้แจงที่มารายได้นะครับ ประจำเดือนเมษายน 2558 นะครับ หัวข้อแรกที่เราจะตรวจก็คือหัวข้อในส่วนของช่องเงินได้อื่นๆนะครับ ช่องของเงินได้อื่นๆนะครับ ในเดือนนี้นะครับ เรามียอดจ่ายอยู่ที่ 51,140 บาทนะครับ ในดูเอกสารชี้แจงที่มารายได้เช่นกันนะครับ ก็อยู่ที่ 51,140 บาท มีอะไรบ้างนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว พนักงานนะครับ กู้ยืมเงินบริษัท 1 ท่านนะครับ 2 ก็คือการ ช่องของการหัก คืนนะครับ คืนเงินที่เราหักจากเงินเดือนพนักงานนะครับ ในเรื่องของระเบียบวินัยนะฮะหักโดยหักมา 3 เดือนนะครับ เมื่อพนักงานสามารถทำตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดก็จะคืนเงินก้อนนี้ให้นะครับ เป็นเงิน 4,890 บาทนะครับ ช่องที่3นะครับ ก็คือการตกเบิกของพนักงาน 1 ท่านนะครับหน่วยงาน Marketing ในส่วนของค่าน้ำมันนะครับ ในเดือน มีนาคมนะครับ อยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัว ค่าตำแหน่งนะครับ ของผู้บริหารก็คือคุณดำรงศักดิ์นะครับ อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ รวมแล้วยอดจ่ายอยู่ที่ 51,140 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูในเอกสารแยกตรวจก็ตรงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินกู้ยืมพนักงาน 30,000 นะครับ หักคืน เงินโฮที่เราเคยหักไว้นะครับ 3 เดือนก็คือ 4,890 บาทนะครับ ตกเบิกค่าน้ำมัน 1,200 บาทนะครับ 1,250 บาท แล้วก็สุดท้ายครับค่าตำแหน่งของผู้บริหารนะครับ 15,000 บาท นะครับ รวมกันแล้วอยู่ที่ 51,140 บาทนะครับ ในส่วนของเงินได้อื่นๆนะครับ ถือว่าถูกต้องนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ เป็นในส่วนของค่าเบี้ยขยันนะครับ ก็คือเงื่อนไขคือไม่ขาดไม่ลาไม่สายนะครับ เดือนนี้จ่ายอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับ แบ่งเป็น QDM 2,500 นะครับในฝั่งของ QDM เนี่ยก็คือมี fix rate จ่ายอยู่ที่500 บาทนะครับหากมีการจ่ายอยู่ที่ 2,500 นะครับก็จะมีพนักงานที่ ได้รับเบี้ยขยันอยู่ที่ 5 ท่านด้วยกันก็คือคุณวิบูลย์ศิลป์นะครับคุณโยธินนะครับคุณอนัตตานะครับคุณประนอมและคุณปณิตานะครับ5ท่านค่าละ500เป็น 2,500 นะครับส่วน tele นะครับ fix จ่ายอยู่ที่ท่านละ 2,000 บาทนะครับก็มีทั้งหมด10ท่านด้วยกันนะครับเป็นเงิน 20,000 บาทนะครับรวมเป็น 22,500 บาทนะครับในส่วนของค่าเบี้ยขยันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของค่าล่วงเวลาหรือ OT นะครับเงื่อนไขของการจ่ายนะครับก็คือ พนักงานที่ทำงานล่วงเวลานะครับก็จะมีใบลงเวลานะครับในการทำ OT นะครับแล้วก็ให้กับ ผู้จัดการแผนกต่างๆเนี่ยเซ็นรับรองว่าได้ใช้งานพนักงานท่านนั้นเนี่ยจริงนะครับ และก็หากพนักงานท่านใดนะครับได้รับค่า OT เนี่ยเกิน500 บาทนะครับก็จะมีตารางแนบอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับอย่างเช่นเดือนนี้ก็มีคุณจักริดนะครับได้รับค่า OT เกิน500นะครับซึ่งได้อยู่ที่ 3,005 บาท63 สตางค์นะครับ มีเดือนนี้เราจ่ายค่า OT อยู่ที่ 3,694 บาท69 สตางค์มีใครได้รับบ้างนอกจากคุณจักริดนะครับก็จะมีคุณอนุวัฒน์นะครับ253 บาทนะครับคุณชวัชชัย435 บาทนะครับและสุดท้ายก็คือคุณจักริดอยู่ที่ 3,005 บาท63 สตางค์รวมเป็น 3,694 บาท69 สตางค์นะครับ ส่วนในตัวของสวัสดิการประจำและไม่ประจำนะครับในหัวข้อนี้ผมจะพูดภาพรวมกันก่อนนะครับสวัสดิการประจำมียอดจ่ายอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับและสวัสดิการไม่ประจำมียอดจ่ายอยู่ที่ 18,360 บาทนะครับรวมแล้วก็จะอยู่ที่ 68,360 บาทนะครับก็ลดลงนะครับจากเดือนที่แล้วประมาณสัก 400-500 บาทนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับเรามาดูในเรื่องของการเรื่องระเบียบวินัยกันบ้างนะครับ หัวข้อแรกเลยนะครับก็คือเรื่องมาสายไม่เกิน30นาทีนะครับเดือนนี้อยู่ที่50ครั้งนะครับเปรียบเทียบกับเดือนมีนาคมอยู่ที่59นะครับลดลงประมาณ9ครั้งนะครับแต่ด้วย อัตราของวันทำงานเนี่ยก็ไม่เข้ากันนะครับเดือนมีนาคมวันทำงานเต็มเดือนนะครับส่วนเดือนเมษายนได้มีวันหยุด นะครับในช่วงสงกรานต์นะครับก็แต่ถือว่าภาพรวมแล้วถือว่าดีนะครับ ก็พนักงานที่มีการลางานการมาสายนะฮะอยู่ในอัตราที่เยอะนะครับในเดือนนี้ก็คือคุณฉัตรชัยนะครับน้องหมูเรานะครับ Messenger นะครับ มี10ครั้งด้วยกันนะครับคนอื่นปกติไม่มีอะไรครับ3ครั้ง4ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคนขาดงานนะครับขาดงานเนี่ยเรามีการหักเงินเดือนด้วยนะครับมีหมด3ท่านนะครับยอดหักอยู่ที่ 775 บาท 44 สตางค์นะครับส่วนการมาสายในส่วนคนที่มาสายเกิน 30 นาทีในเดือนนี้ไม่มีนะครับแล้วก็การลาป่วยแบบไม่มีใบรับรองแพทย์เดือนนี้มี 10.5 วันนะครับแล้วก็มีใบรับรองแพทย์ 21 วันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการกิจฉุกเฉินนะครับเดือนนี้มี 2 วันด้วยกัน ก็ภาพรวมถือว่าดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของการ เปรียบเทียบนะครับ การจ่ายเงินเดือนนะครับของเดือนมีนานะครับคือเดือนก่อนหน้านี้และเดือนปัจจุบันคือเดือนเมษายนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับการเปรียบเทียบนะครับเป็นทีละแผนกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจำนวนพนักงานด้วยแล้วก็ยอดจ่ายด้วยนะครับแผนกแรกเป็นแผนกบัญชีนะครับพนักงาน7ท่านเท่ากันนะครับยอดจ่ายนะครับเพิ่มขึ้น 31% เป็นเงิน 36,000 บาทนะครับตัวนี้มีปัจจัยมาจาก2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนี้ครับมีพนักงาน1ท่านเนี่ยกู้ยืมเงินบริษัทนะครับ ส่วนที่2นะครับก็มีการหักคืนเราเคยหักเงินโฮเราเคยโฮเงินพนักงาน1ท่านไว้นะครับ โดยให้เงื่อนไขในเรื่องของระเบียบวินัยเมื่อเขาครบทำได้ตามเงื่อนไขที่เราแจ้งไว้เราก็คืนเงินก้อนนี้กลับไปนะครับก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเป็น 36,512 บาทนะครับคิดเป็น 31% นะครับส่วน HR นะครับแผนกบุคคลนะครับพนักงาน2ท่านเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนมีนาเดือนเมษายนนะครับผลต่างอยู่ที่424 บาทนะครับคิดเป็น 1% อันนี้ถือว่าปกตินะครับแผนก IT นะครับพนักงานเดือนมีนาและเมษาเท่ากันคือ7ท่านนะครับผลต่างอยู่ที่280 บาทนะครับไม่ถึง 1% นะครับ Marketing นะครับมี7ท่านนะครับผลต่างอยู่ที่ 3,500 ไม่ใช่ 3,507 บาทอันนี้ 2% นะปกตินะครับ QDM มี12ท่านในเดือนเมษาแล้วก็มี11ท่านในเดือน มีนาคมมีพนักงานเพิ่มขึ้น นะครับ1ท่านนะครับแต่ผลจ่ายเนี่ยก็ลดลง 2,084 บาท 2,845 บาท 64 สตางค์นะครับลดลง 1% นะครับทีนี้มาดูแผนก เทเลกันบ้าง TSR นะครับพนักงานในเดือนเมษาเนี่ย14นะครับพนักงานในเดือน มีนาคมมี15นะครับแล้วก็ผลต่างอยู่ที่ลบ 13,216 บาทนะครับคิดเป็นลบ 6% ก็มาจากในส่วนนี้ก็น่าจะมาจากในส่วนที่พนักงานลดลง1ท่านเพราะอัตราการว่าจ้างอยู่ที่10,000 กว่าบาทตรงนี้นะครับแผนก WeCare นะครับพนักงานเท่าเดิมคือ4ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนมีนาและเดือนเมษายนนะครับ ผลต่างนะครับก็ อยู่ที่445 บาทนะครับทีนี้ ที่จะเป็นผลต่างแล้วนะครับถ้าเทียบระหว่างเดือนมีนาเดือนเมษาผลต่างที่ 24,875 บาท 52 สตางค์นะครับก็คิดเป็น 2% นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ปัจจัยหลักๆมาจาก2ตัวนะครับตัวแรกก็น่าจะมาจากการ กู้เงินบริษัทนะครับของพนักงาน1ท่านใน2ก็คือการคืนเงินโฮที่เราโฮไว้ของพนักงาน1ท่านนะครับส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็ถือว่าการจ่ายเงินเดือนเดือนนี้ในการเปรียบเทียบกันเนี่ยปกตินะครับ ส่วนสวัสดิการนะครับเราแยกเป็นสวัสดิการประจำและไม่ประจำนะครับสวัสดิการประจำนะครับมียอดจ่ายอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับเราโดยใช้เอกสารการชี้แจงที่มารายได้ประจำเดือนเมษายนเป็นตัวการตรวจสอบร่วมนะครับ สวัสดิการประจำอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับเป็นค่าตำแหน่งนะครับอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับค่าเสื่อม ค่าน้ำมันค่าโทรศัพท์นะครับของ Messenger 2 ท่านนะครับท่านละ 4,500 บาทนะครับ ก็เป็น 9,000 บาทนะครับค่าน้ำมันของพี่หนึ่งนะครับค่าเดินทางอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับค่าโทรศัพท์ของพี่อ้นไว้ติดต่องาน 1,000 บาทนะครับ และค่าเดินทางมาทำงานวัน เสาร์ของแม่บ้านนะครับ2ท่านนะครับก็คือท่านละ 2,000 รวมเป็น 4,000 บาทนะครับรวมแล้วนะครับ สวัสดิการประจำอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับส่วนสวัสดิการไม่ประจำเดือนนี้อยู่ที่ 18,360 บาทนะครับ 18,360 บาทนะครับก็จะเป็นในส่วนของค่าน้ำมันเลยนะครับ 12,000 บาทนะครับก็ลดลงประมาณ 1,000 บาทนะครับเมื่อเทียบกับเดือนมีนาคมนะครับ ค่าเดินทางของคุณจักริดนะครับอยู่ที่ 2,860 บาทนะครับ และก็ค่าวันเกิดนะครับของพนักงานหน่วยงาน Marketing 1ท่านนะครับ500 บาทนะครับแล้วค่าเดินทางมาทำงานวันเสาร์นะครับของพนักงานนะครับเลิกดึกมี6ท่านนะครับ นี่ครับมี6ท่าน ก็คือมีคุณวุฒิพัฒน์นะครับคุณรัตดาวันคุณศิริลักษณ์นะครับคุณสุนิสาคุณสุพันธ์นีคุณดวงกมลนะครับรับท่านละ500นะครับ6ท่านก็เป็นเงิน 3,000 บาทนะครับนี่คือในส่วนของตัวสวัสดิการไม่ประจำนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวค่าเฉลี่ยนะครับยอดจ่ายเงินเดือนของหน่วยงาน TSR นะครับ ยอด รวมการจ่ายเงินเดือนของหน่วยงาน TSR เดือนนี้อยู่ที่ 212,167 บาทนะครับมีทั้งหมด14ท่านนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 15,154 บาท79 สตางค์นะครับก็เพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมานะครับประมาณ สัก100กว่าบาทนะครับ120กว่าบาทนะครับ ข้อต่อไปนะครับเป็นในส่วนของการหัก นะครับอื่นๆนะครับจากพนักงานนะครับ ก็หักอื่นๆก็จะเป็นในส่วนค่าข้าวมั่งค่าที่จอดรถบ้างอะไรอย่างนี้นะครับคนแรกที่เราดูก็คือในส่วนของคุณนพวริศนะครับหักอยู่ที่ 3,105 บาทนะครับเป็นค่าข้าวกับที่จอดรถนะครับคนที่2ส่วนที่2ก็จะเป็น หน่วยงาน Marketing นะครับเนื่องจากเอาไปซ่อมรถตัว Civic นะครับหักคนละ600บาท5ท่านนะครับเป็นเงิน 3,000 บาทนะครับโดยทั้งหมดหักไป3งวดนะครับ ก็นี่คืองวดที่2แล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นค่าที่จอดรถของคุณปานิตานะครับ 14 บาทนะครับ แล้วก็ค่าที่จอดรถของคุณพี่อ้นนะครับ214 บาทเช่นกันนะครับ แล้วก็มีค่าอาหารกลางวันนะครับของพี่ไก่พี่ศักดิ์ชัย 1,500 บาทนะครับ รวมแล้วในเดือนนี้หักอื่นๆนะครับ 8,033 บาทนะครับ เธอเห็นได้ว่าภาพรวมในการจ่ายเงินเดือนพนักงานเดือนนี้นะครับอยู่ที่ 1,079,915 บาท 25 สตางค์นะครับ ก็เพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคมอยู่ที่ประมาณสัก 25,000 24,000 25,000 นะครับก็มาจาก 2 ปัจจัยนะครับเงินกู้กับคืนเงินที่โฮไว้ของพนักงานนะครับอันอื่นก็ไม่มีอะไรที่มีนัยยะสำคัญนะครับถือว่าการจ่ายเงินเดือนเดือนเมษายนถูกต้องนะครับผมขอจบรายงานการตรวจสอบการจ่ายเงินเดือนนะครับเดือนเมษายนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ